ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง 20%ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop Adepti หรือว่าเซียน เป็นคำที่ใช้เรียกเหล่าผู้พิทักษ์หรือสัตว์วิเศษในเมืองหลี่เย่ พวกเขานั้นมีพลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเหาะเหินเดินอากาศ การแปลงกายกลายเป็นสัตว์วิเศษ การสร้างโลกจำลองของตนเองขึ้นมาเพื่อใช้อยู่อาศัย หรือแม้แต่การมีอายุขัยที่ยืนยาวนาน ล้วนแล้วแต่เป็นความสามารถโดยธรรมชาติของเหล่าเซียน ตามตำนานที่แสนยาวนานของเมืองหลี่เย่นั้นได้ระบุเอาไว้ว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้น ล้วนมีเรื่องราวของเหล่าเซียนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเซียนที่ใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ เหล่าเซียนที่คอยมอบความมั่งคั่งให้แก่เหล่ามนุษย์ หรือแม้แต่เซียนที่ถวายชีวิตเพื่อปกป้องมนุษย์ เช่นเดียวกันกับเหล่ามนุษย์ครับ เซียนนั้นก็มีราชาของพวกเขาเช่นกัน ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ใครเลย ราชาของเหล่าเซียนแห่งหลี่เย่นั้นมีนามว่าจงลี่ หรือว่าเล็กลาพิส อดีตราชาแห่งหิน ผู้ปกป้องเมืองหลี่เย่ ราชาตนนี้นั้นได้สร้างวีรกรรมในอดีตเอาไว้มากมาย อีกทั้งเขายังเป็นต้นกำเนิดของประเทศหลี่เย่อีกด้วย และเป็นคนให้กำเนิดค่าสกุลเงินมอราที่เหล่าผู้คนทั้งทวีปนั้นต่างใช้สอยมันเพื่อการแลกเปลี่ยนนั่นเองครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sketcho Channel กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Behind Game รายการที่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปล้วงลึกถึงเบื้องหลังของเกมอนิเมะหรือว่ามังงะนั่นเองครับ จากคำพูดของผมในตอนต้นคลิปเนี่ยผมได้กล่าวถึงเหล่าเซียนแห่งหลี่เย่และราชาของพวกเขา สาเหตุที่ผมต้องพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้นก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับความหมายของคำว่าเซียน และเบื้องหลังชื่อของจงลี่ที่ทางตัวเกมนั้นได้นำมาเป็นต้นแบบในการสร้างตัวละครนี้ขึ้นมานั่นเองครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นจะเป็นเช่นไรเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ หากเราจะพูดถึงเรื่องราวของเซียนแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะเกิดความสงสัยขึ้นมานะครับว่าในเมื่อเซียนเนี่ยก็มีพลังวิเศษต่างๆ นานามากมาย อีกทั้งก็ยังมีอายุขัยที่แสนจะยาวนาน แล้วแบบนี้เซียนกับเทพมันจะต่างกันอย่างไร หากเราอ้างตามคติความเชื่อของชาวจีนแล้วก็สิ่งที่เรียกว่าเทพนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยเทพจะต้องอยู่คู่กับมารซึ่งมีความยิ่งใหญ่พอๆกัน ทั้งสองสิ่งนั้นคงอยู่เพื่อเป็นการค้านกันซึ่งกันและกัน พลังทั้งสองนั้นจะเป็นสมดุลเพื่อการคงอยู่ของจักรวาล เทพนั้นจะมีลักษณะทางธรรมชาติของพลังก็คือแสงสว่าง และการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ แต่กลับกันครับ พลังโดยธรรมชาติของมารนั้นจะเป็นพลังงานความมืด และการทำลายล้าง ซึ่งในจักรวาลทั้งหมดนั้นจำเป็นที่จะต้องมีพลังทั้งสองส่วนนี้ค้ำจุนซึ่งกันและกัน ถึงจะเรียกว่าจักรวาลได้สมบูรณ์แบบ พลังทั้งสองขั้วนี้เนี่ยขับเคี่ยวต่อสู้กันมาอย่างช้านาน จนกระทั่งได้มีการให้กำเนิดโลก และมีการกำเนิดขึ้นมาของเหล่ามวลมนุษย์ โดยมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในยุคแรกๆนั้น หากทำคุณงามความดีได้แล้วก็ จะสามารถเลื่อนขั้นจากมนุษย์กลายเป็นเทพได้เช่นกัน แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นครับ อย่างที่บอกไปครับว่าถึงแม้ว่าเหล่าเทพเนี่ยจะถูกเคารพบูชาโดยเหล่ามนุษย์ แต่เหล่ามารนั้นก็ยังคงอยู่ สาเหตุที่มนุษย์นั้นเนี่ยไม่ค่อยนิยมบูชาเหล่ามารก็น่าจะมาจากลักษณะพลังธรรมชาติของเผ่ามารนั่นแหละครับ อันนี้คือตามความคิดเห็นของผมนะครับ เพื่อนๆจะเลือกบูชาอะไรครับ ระหว่างพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่ใสสะอาดกับพลังแห่งการทำลายล้างที่ดำมืด ผมว่าสาเหตุที่คนสมัยก่อนไม่ค่อยเคารพเหล่าปีศาจเนี่ยก็อาจจะมาจากพวกเขาเนี่ยมองว่าปีศาจนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นเองครับ แต่ถึงยังไงเนี่ยเหล่ามนุษย์ก็รู้ดีนะครับว่าพลังของทั้งฝ่ายเทพและฝ่ายมารนั้นเนี่ยไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่ากันเลย อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าพลังของเทพและมารเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ลักษณะของพลังงานธรรมชาติเท่านั้น ดังนั้นการที่จะใช้พลังไปในทิศทางไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนคนนั้นนั่นเองครับ บางตำนานนั้นจึงได้มีการกล่าวว่ามีเทพฝ่ายแสงสว่างที่ทำความชั่วร้าย และตกสู่ความเป็นมาร บางตำนานก็อาจจะมีเทพมารที่กลายเป็นเทพที่แท้จริง ก็มีให้เห็นกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องที่ fix เอาไว้นะครับว่าเผ่าเทพเนี่ยเป็นเผ่าคนดี และเผ่ามารเนี่ยมันเป็นคนเลว มันขึ้นอยู่กับเทพตนนั้นๆมากกว่า โอเค มาต่อกันที่เรื่องราวของเหล่าเซียนนะครับ เซียนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเทพแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่เขาเนี่ยจะเป็นเทพที่ระดับต่ำกว่าเทพที่แท้จริง โดยเซียนในความเชื่อทั่วไปนั้นก็คือเหล่ามนุษย์ที่สามารถบำเพ็ญจิตจนเข้าถึงแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณ โดยใช้แนวคิดของลัทธิเต๋าที่คิดค้นขึ้นโดยเหล่าจื้อ โดยถ้าเกิดจะให้ผมอธิบายง่ายๆเกี่ยวกับคำว่าเต๋าเนี่ย เต๋ามันคือมรรควิธีหนทางแห่งแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง เต๋านั้นไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้า แต่เป็นพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในทุกสรรพสิ่ง เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติไหลเวียนอย่างลึกซึ้ง และแผ่วเบา ยกตัวอย่างเช่น การหมุนเวียนของฤดูกาลจากฤดูหนึ่งไปอีกฤดูหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเต่านั่นนะครับมันไม่สามารถให้นิยามหรือให้ความหมายได้อย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากมันมีความลับและมีความลึกซึ้งอย่างมากเลย ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเติมเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนั่นเองนะครับ โดยตำนานเนี่ยยังได้กล่าวอยู่นะครับว่าเมื่อเหล่ามนุษย์บรรลุถึงจุดสูงสุดของจิตวิญญาณ เราก็จะสามารถกลายเป็นเซียนได้นั่นเองครับ โดยเหล่าเซียนที่คนไทยน่าจะรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อมาบ้างเนี่ยก็น่าจะมี 8 คนนั่นเองนะครับ โดยจะรู้จักกันในนามเหล่า 8 เซียน หรือถ้าจะให้คุ้นหูมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเหล่าโป๊ยเซียนนั่นเองครับ ทุกคนจะเคยได้ยินใช่ไหมยาดมตาโป๊ยเซียน นั่นแหละนะ โป๊ยเซียนเนี่ยก็คือ 8 เซียนนั่นเองนะครับ มันเป็นคำภาษาจีนนั่นเองนะ โดยโป๊ยเซียนเนี่ยเป็นคำภาษาจีนแต้จิ๋วออกเสียงแบบจีนกลางคือป่าเซียน หมายถึงเซียน 8 องค์ ตามความเชื่อในลัทธิเต๋า ซึ่งตามความเชื่อในลัทธิเต๋านะครับ พวกเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็น 8 เซียนชั้นแนวหน้าที่ได้รับการนับถืออย่างกว้างขวางมาเนิ่นนาน โดยเหล่าเซียนทั้ง 8 ท่านเนี่ยก็มีนามดังนี้ ท่านที่ 1 มีนามว่า
何仙姑、
ท่านที่ 2 มีนามว่า
曹国舅、
ท่านที่ 3 มีนามว่า
李铁拐、
ท่านที่ 4 มีนามว่า
蓝采和。
ท่านที่ 5 มีนามว่า
吕洞宾、
ท่านที่ 6 มีนามว่า
韩湘子、
ท่านที่ 7 มีนามว่า
张果老、
และท่านที่ 8 ท่านสุดท้ายมีนามว่า
钟离权。
หลังจากที่ฟังชื่อของเซียนทั้ง 8 ท่านไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆคุ้นๆชื่อของเซียนคนที่ 8 กันบ้างหรือเปล่าครับ เซียนคนนี้นั่นเองครับที่ผมคิดว่าเขานั้นเนี่ยน่าจะเป็นเรฟของตัวละครจงลี่ โดยผมเนี่ยจะขออธิบายประวัติของเซียนองค์นี้เพียงองค์เดียวนะครับ อีก 7 องค์ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ จงลี่ฉวนนั้นเกิดที่เมืองหยานจิง ตามตำนานได้เล่าขานกันว่าในตอนที่เขาได้เกิดขึ้นนั้น มีลำแสงเปล่งประกายออกมาส่องสว่างทั่วห้องคลอด หลังจากเขาคลอดออกมาแล้วเขาก็ไม่หยุดร้องไห้เลยจนกระทั่งผ่านไป 7 วัน โดยจงลี่ฉวนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะโหงวเฮ้งของหน้าตาดีมากครับ ก็คือเขามีลักษณะของผู้ที่จะมีความยิ่งใหญ่ในอนาคตนั่นเอง โดยแสดงลักษณะต่างๆ เช่น หน้าผากกว้าง หูหนา คิ้วยาว ตาลึก จมูกแดง ปากเหลี่ยม แก้มสูง และริมฝีปากเป็นสีแดงสด ต่อมานะครับเมื่อเติบใหญ่ขึ้นจงลี่ฉวนเนี่ยได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของนายพลแห่งหนึ่งในกองทัพราชวงศ์ฮั่น ในฐานะนายพลนั้นเขาได้ยกกองทัพของเขาต่อสู้เข้ากับชาวทิเบตหลายต่อหลายครั้ง ในการศึกแต่ละครั้งนั้นเขาก็ได้รับชัยชนะเรื่อยมา แต่แล้วในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเขากลับถูกโจมตีโดยชาวทิเบต ซึ่งทำให้กองทัพของเขานั้นแตกพ่าย เขาที่รอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียวจากทั้งกองทัพเนี่ยก็ได้หนีเข้าไปในพื้นที่ที่มีภูเขาล้อมรอบ ที่แห่งนั้นเขาได้เจอกับชายชราคนหนึ่งที่พาเขาเข้าไปยังสถานที่ที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์และสามารถรับรู้ได้ว่าจิตวิญญาณของสถานที่แห่งนี้นั้นมีความลึกซึ้งอย่างมาก ซึ่งจงลี่ฉวนเนี่ยก็ได้รับการต้อนรับและบอกว่าเขาสามารถอยู่ได้นานเท่าที่มันจำเป็น ณ ที่แห่งนั้นจงลี่ฉวนได้เรียนรู้วิชาในการกลายเป็นเซียนอมตะ ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าถึงแม้คนคนนั้นเนี่ยจะได้เรียนรู้วิชาเซียนเนี่ยแต่ถ้าเกิดมีบุญวาสนาไม่เพียงพอแล้วก็แม้จะเรียนวิชาเซียนที่มันง่ายมากแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จและบรรลุได้นั่นเองครับไม่ใช่เพียงแค่วิชาเซียนอมตะเท่านั้นครับที่เขาได้เรียนรู้ เขายังได้เรียนเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุมากมาย หลังจากการเรียนรู้อย่างหนักเป็นเวลา 3 วัน 3 คืนเต็มๆเขาก็ถูกอาจารย์ของเขาไล่ให้ออกไปที่โลกภายนอก และถูกกำชับสั่งว่าให้ใช้พลังที่ได้ร่ำเรียนไปเนี่ยรับใช้ประชาชนและช่วยเหลือผู้ยากไร้ ในขณะที่เขากำลังจะเดินจากภูเขาลูกนั้นไป เขาก็นึกได้ว่าตนเองนั้นยังไม่ได้ขอบคุณผู้มีพระคุณอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นเขาจึงหันหลังกลับไปที่บ้านหลังเดิม ชายชราและบ้านหลังใหญ่นั้นก็ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงแต่ความว่างเปล่า หลังจากนั้นไม่นานด้วยการฝึกฝนเกี่ยวกับพลังที่ตนนั้นได้เรียนรู้มา ก็ทำให้ในที่สุดจงลี่ฉวนก็ได้บรรลุกลายเป็นเทพเซียน และช่วยเหลือผู้คนตามที่สัญญาไว้กับอาจารย์ของเขา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ โดยจุดเชื่อมโยงของจงลี่ฉวนและจงลี่นั้นเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3 จุด 1. ทั้ง 2 เคยเป็นแม่ทัพเหมือนกัน 2 ทั้งสองคนนั้นเป็นเซียนเหมือนกันนะครับและจุดสุดท้ายจุดที่ 3 ลักษณะนิสัยที่ยึดมั่นในพันธสัญญาเฉกเช่นเดียวกัน ผมจึงค่อนข้างเชื่ออย่างมากนะครับว่าจงลี่ฉวนนั้นเนี่ยเป็น ref ของราชาแห่งหินจงลี่ในเกม Genshin Impact นั่นเองครับซึ่งถ้าหากทางเกม Genshin Impact เนี่ยเอาแนวคิดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเซียนไปใช้แล้วเราก็จะสามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงของจงลี่ได้นั่นเองนะครับใน quest ล่าสุดของ Azhdaha นั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าจงลี่ไม่ใช่ทั้งสิ่งมีชีวิตธาตุหรือก็ไม่ใช่ทั้งมนุษย์ด้วยเช่นกัน อย่างนั้นแล้วเขาเป็นอะไรล่ะ ตามทฤษฎีของผมเนี่ยจงลี่อาจจะเป็นมนุษย์ในอดีตที่มีความสามารถในการก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ และตรัสรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของจิตวิญญาณ จากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นเซียนที่แท้จริง ซึ่งถ้าเป็นแบบที่ผมคิดจริงๆเนี่ยก็อาจจะหมายความว่าประเทศอื่นๆในทวีปเทรเวตเนี่ยก็อาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกตนเองว่าเซียนตามความเชื่อและประเพณีของประเทศนั้นๆก็เป็นได้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันนะครับว่ามันเป็นความจริง ผมก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยฟังเอาสนุกๆและไม่ต้องคิดมากกันนะครับหากในวิดีโอนี้เนี่ยผมได้ตกหล่นหรือผิดพลาดตรงข้อมูลตรงส่วนไหนเนี่ยผมก็กราบขออภัยเพื่อนๆมาณที่แห่งนี้ด้วยนะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถติชมแล้วก็เขียนข้อแก้ไขในข้อมูลได้ทุกเมื่อเลยนะครับในใต้คอมเมนต์นะและถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ